จุดบกพร่องที่พบบ่อยในบทที่ 4 ไม่ว่าน้องจะทำวิทยานิพนธ์ทำสารนิพนธ์เราต้องทำ5บทใช่ไหมคะ และบทที่ 4 ก็คือผลการดำเนินงาน หรือผลการวิจัย ซึ่งถ้าเป็นการวิจัยนะคะที่ในเรียกว่าเชิงปริมาณนั้น สิ่งที่พบบ่อยๆนะคะว่ามันไม่ค่อยถูกต้อง หรือเป็นจุดอ่อนของนักศึกษาที่ส่งมานะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ข้อแรกที่ผิดพลาดกันบ่อยๆนะคะ ก็คือ อาจจะน้องๆบางคนอาจจะเลือกวิธีการนำเสนอไม่เหมาะสม คือบางคน ใช้ตารางก็ใช้ตารางหมดเลยทั้งเล่มนะคะ จริงๆแล้วการนำเสนอผลนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นตารางทุกๆการเสนอนะคะ อาจจะเป็นกราฟวงกลมก็ได้ อาจจะเป็นกราฟเส้น อาจจะเป็น กราฟแท่ง นะคะ ลองพิจารณาให้เหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอ เช่น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมติจะต้องมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้น เราก็น่าจะเป็นกราฟแท่ง ผู้อ่านก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตารางคนอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเป็นต้น เพราะฉะนั้น เวลาพี่ตรวจเล่มที่น้องๆเอามาให้ดูนะคะ หลายคนก็ยัง ลืมคิดนะคะ ใช้คำว่าลืมคิดว่าเอ๊ะนำเสนอด้วยวิธีอื่นหรือรูปแบบอื่นจะดูดีกว่าไหม เข้าใจมากกว่าไหมนะ นี่คือจุดอ่อนข้อที่1 เพราะฉะนั้นไปดูให้ดีว่าการนำเสนอข้อมูลนั้นอาจจะใช้วิธีอื่นได้อีก ไม่ใช่แค่ตารางอย่างเดียวนะคะ จุดอ่อนที่2นะคะ ก็คือตัวเลขในตาราง หลายครั้งที่น้องๆเขียนมานะคะ อย่างเช่นร้อยละเนี่ย น้องๆไม่เอามาบวกกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเวลา น้องลงมาเนี่ยอาจจะปัดขึ้นปัดลงแล้วแต่ แต่พอมารวมกันแล้วมันไม่ได้ 100% มันไม่ได้ร้อยไม่ได้ 100.00 นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดอ่อนน้องก่อนจะส่งมาให้อาจารย์ตรวจนะคะ เอามาบวกกันให้เรียบร้อยนะคะ ปัดขึ้นปัดลงก็แล้วแต่บวกกันแล้วต้องได้ 100% หรือได้ครบตามจำนวน อันนี้อย่าพลาดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดทศนิยม ถ้าน้องทำ1ตำแหน่งหรือ2ตำแหน่งก็ให้เป็นแบบนั้นทั้งหมดนะคะ ทั้งเล่ม แล้วก็เขียนจุดนั้นให้ตรงกันนะคะไม่ใช่ว่าเยื้องไปเยื้องมานะคะ พยายามเขียนให้ตรงกันนะคะจุดนะคะ 20.02 นะคะ 35.00 20 อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า 30.00 อย่างนี้เป็นต้นเขียนจุดให้ตรงกันนะนี่คือสิ่งที่น้องๆพลาดมา และเวลาเอามาดูแล้วมันจะขัดหูขัดตาทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวเลขมันก็จะเอียงไปเอียงมานะคะ นี่คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ที่พบบ่อยๆอีกเช่นกันก็คือว่า การนำเสนอข้อมูลนั้นน้องๆควรจะเรียงจากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามากก็ได้นะคะ เรียงลำดับข้อมูลมา คนอ่านก็จะได้เห็นภาพว่าอ๋อมากที่สุดคืออะไร และน้อยที่สุดคืออะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้องจะบอกว่า วิธีนะคะวิธีการเดินทางจากบ้านมาที่ทำงานนะคะมีอะไรบ้าง ถ้าส่วนใหญ่เลยนะคะนั่งรถเมล์นะคะ สมมติว่า 80% นั่งรถเมล์น้องก็เขียนว่าขึ้นรถเมล์ ถัดไปนะคะอาจจะเป็นรถไฟ นะคะ 60% ถัดไป อาจจะเป็นการเดินมานะคะ 30% สุดท้ายนะคะ อาจจะมีรถเก๋งมาส่งอีก 10% น้องเรียงมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามากก็ได้ คนอ่านเขาจะได้เห็นภาพว่าอ๋อมากที่สุดนั้นนั่งรถเมล์มา น้อยที่สุดคือ มีรถเก๋งมาส่งนะคะ น้องต้องอย่างนี้ ยกเว้นข้อมูลที่จำเป็นต้องเรียงลำดับมาอยู่แล้วนะคะ ไปแยกไปสลับเขาไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น อายุนะคะ สมมติว่าอายุนั้นเราแบ่งนะคะจาก10ถึง20 21ถึง30 31ถึง40อย่างเงี้ยเราแบ่งอย่างนี้มาแล้วนะคะ ตัวเลขที่ออกมานั้นจะมากจะน้อยก็ช่วยไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเรียงตามอายุที่เราแบ่งไว้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เรียงต้องเรียงข้อมูลตาม มากไปหาน้อยน้อยไปหามากเพื่อผู้อ่านนั้นเข้าใจนะคะ ถัดไปค่ะ จุดบกพร่องข้อที่ 4 ก็คือคำอธิบายใต้ตารางหรือคำอธิบายตารางนั้นนะคะ น้องๆส่วนใหญ่เลยที่ส่งมาให้พี่คืออ่าน ตารางแล้วเขียนลงมานะคะ เขียนไล่มาอย่างเมื่อกี้เลยว่า ส่วนใหญ่80%คือรถเมล์มา รองลงมา ขึ้นรถไฟมานะคะ 60% คืออ่านหมดเลยเขียนนะคะหมดเลย ซึ่งอย่าทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้มันน่ารำคาญนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้อ่านเขาอ่านตามตารางได้อยู่แล้ว แต่คำอธิบายใต้ตารางนั้น น้องควรที่จะ ยกประเด็นใหญ่ๆ ข้อมูลสำคัญสำคัญขึ้นมา เช่น ผลการวิจัยพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เลยนะคะ80%นั่งรถเมล์มาทำงาน น้อยที่สุด คือมีรถเก๋งมาส่ง พอแล้วค่ะจบมากสุดน้อยสุดจบ ไม่ต้องไปอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะคะ มันเยินเยอะเกินไป พูดเฉพาะสิ่งที่โดดเด่น หรือว่าอะไรที่อยากจะอธิบายหรืออยากจะยกขึ้นมาให้เห็นเป็นเด่นชัดเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเขียนรายละเอียดทั้งหมดนะคะ จุดอ่อนที่5นะคะก็คือ น้องๆคะ บทที่4นั้นนำเสนอเฉพาะผลการวิเคราะห์ หรือผลการดำเนินงาน ผลการทดลองได้อะไรมานำเสนออย่างนั้น เท่านั้นนะคะ ไม่นำความคิดเห็น ไม่นำข้อมูลอะไรมาสอดแทรกตรงนี้โดยเด็ดขาดเลยนะคะ เขียนไปตามสิ่งที่เราพบเห็น ตามสิ่งที่เราวิเคราะห์ ตามสิ่งที่เราไปสัมภาษณ์มา ตามสิ่งที่เราได้ checklist นะคะ ไม่นำความคิดเห็นมา ความคิดเห็นของเรานั้นจะนำไปใส่ในบทที่5ค่ะ ซึ่งคลิปถัดๆไปพี่ก็จะมาพูดถึงบทที่5 เพราะฉะนั้น จุดอ่อนนะคะ 5 ข้อของการเขียนบทที่4สำหรับการที่น้องไปทำวิจัย และก็วิเคราะห์ออกมาเชิงปริมาณนั้น น้องๆก็พยายาม หลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดข้อบกพร่องตาม5ข้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ